สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นท์ณัฐรัตน์ รักบุญนะคะ อาชีวอนามัยชั้นปีที่สองค่ะ ลงสมัครตำแหน่งประธานคณะกรรมการนักศึกษา คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ เบอร์หนึ่งค่ะ ในสถานการณ์โควิดเราจะช่วย คิดกิจกรรมที่จะประสานความสัมพันธ์ระหว่างคนในคณะอย่างไรนะคะ เรามีความคิดเห็นว่า จะทำแบบฟอร์มเพื่อให้นักศึกษาในคณะค่ะได้นำเสนอถึงปัญหาที่เรียนถึงปัญหาในการเรียนออนไลน์อะค่ะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จัด meeting Zoom ให้นักศึกษาทุกชั้นปีในคณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะเข้ามาตอบคำถาม แล้วก็นำเสนอความรู้ต่างๆ เช่น แนวทางในการอ่านหนังสือในการลงทะเบียนเรียน แล้วก็ในการเข้าศึกษาต่อทำงานต่อในที่ต่างๆค่ะ เพื่อสานความสัมพันธ์ ให้กับคนในคณะค่ะ แล้วก็ช่วงท้ายกิจกรรมจะมีการเปิดกล้องตอบคำถามชิงของรางวัลเล็กน้อยค่ะ สำหรับคำถามข้อที่สองค่ะ จะพัฒนากิจกรรมยังไงให้มีประสิทธิภาพในยุค New Normal นะคะ เราคิดว่าเราจะ พัฒนากิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ โดยเราจะต้องทราบว่าผู้เรียนต้องการอะไร แล้วก็นำไปปรึกษากับคนในทีม เพื่อพัฒนากิจกรรมออกมาให้มีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้แก่นักศึกษาและนำ ความรู้ต่างๆเนี่ยไปปรับใช้เพื่อให้ใช้ชีวิตในคณะสาธารณสุขศาสตร์ได้อย่างมีความสุขค่ะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ มีการเลือกตั้งสภานักศึกษาองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ และเลือกตั้งประธานคณะกรรมการนักศึกษา เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ ขอบคุณค่ะ